นะครับ อยู่กับผม GAM Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire เหมือนเดิม ก็วันนี้จะมาเล่นในโซนฟรีสไตล์เหมือนเดิม เพราะว่าไม่มีคลิปลงแล้ว ขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บ ชุดนี้ดีไหม หน้าตาล้นหล่อ เอ้ยเอ้ยนี่ผมได้ชุดอันนี้มา ไม่รู้ มันจะดูดีเปล่า เป็นไงหล่อไหม ก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ หรือว่ากลับไปใส่ชุดเดิม สีเขียว เฮ้ย อืม ก็ ก็ใส่บ่อยแล้ว เอาชุดนี้แล้วกัน อืม เปลี่ยนรองเท้า อันนี้รองเท้ามันเล็ก มันดูเล็ก ใส่สีขาวดีกว่า ก็ไปเล่นกันเลย ไปดูก่อน ไปเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงเพราะว่าผมขี้เกียจ ก็คลิปนี้จะไม่ตัดต่อ เพื่อที่จะลงให้ทัน ในวันนี้ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบ ยี่สิบแปดไปยี่สิบแปดมีนาคมมั้ง โอ้ย อะไรแจ้งเตือนมา ที่นี่มีโรงหนังด้วย อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ ไหนว่าโรงหนังมันอยู่ตรงไหนวะนะ เอ้ยโคตรหล่อเลยพูดชุดแบบโคตรหล่อ ให้ดูตรงนี้ด้วยจะได้เห็นหน้าใกล้ๆ ดูปิดปิดปากอยู่มองไม่เห็นเลย เออจะให้ดูชุดสวยนะ ถือว่าสวยใช้ได้เลย วันนี้ก็จะเหมือนเดิม เล่นรีเสิร์ฟเหมือนเดิม มันก็เหมือนคลิปไอ้นี่เนี่ยแหละ คลิป เออ คลิปฝึกยิงหัวแต่มันไม่ได้ฝึกนะคลิปนี้มันไม่ใช่ ฝึกยิงหัวจะไม่ทำแล้ว เพราะว่าทำไปเยอะแล้ว ก็ฝีมือก็พัฒนามากระตีดหนึ่ง ฝีมือพัฒนามาประมาณสองจุด ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์มั้งประมาณนี้ ไปกันไป เข้ามามีมีคนอยู่สามคนแล้วเจอแล้ว เจอปะวะ เจอข้างบน เฮ้ยเอาออกดิโลเอาโลไป เอาเฮ้ย น่าจะอยู่ด้านซ้ายมือเรา แต่เขาน่าจะเน็ตเน็ตหลุดนะคนนี้ เดี๋ยวขั้นแรกเราไปเอาไว้วอนก่อนเลย คนสี่ของเราเย่ อู้ฟู เราจะลงไปวัดกับเขาเลยปะ โอ้โหโดนยิง เดี๋ยวไปวัดก่อนเลยไป ไหนอะออกมาสิ เจอแล้วเจอแล้วออกมา เลือดเรายังไม่เต็มเติมเลือดก่อน หายไปไหนกันหมด หายกัน เจอแล้ว ผมไปฝึกไอ้นี่มาแล้ว ยิงแล้วก็เอาปืนออกยิงแล้วก็เอาปืนออกอย่างเงี้ย เจออีกแล้ว โอ้โห แต่ก็ยังช้าอยู่ ยิงไปตั้งยิงไม่ต้องตั้งไหนบอกใครนะ อันนี้ก็ช้าอยู่ เพราะว่า ไม่ได้คล่องนะ ส่วนมากถ้าทำอย่างนี้จะยิงไม่ค่อยโดนนะถ้าโดนก็น่าจะฟุก อืมอัดตัวเขาแตกเลยแก โอ้โห เราไปลุยกันตรงกลางเลยดีกว่าปะเจอแล้ว ปุ่ม เนี่ยหยิบปืนไม่ค่อยได้ผมจะไม่ทำนะเพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ทำไปก็มีแต่ตายกับตายแล้วก็ตาย ไปข้างบนนี้ดีกว่า ยองยองเจอคนแล้ว อืมไม่ต้องงานแล้วไปเลย ปุ่ม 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 อ้าโดนหลัง มองไม่เห็นโทษที พอดีโดนตุ๋ย ตุ่ม ตุ่ม ไปครับ โดนยิงแล้วอุ้ย หัวแตก ต้องไปล้างแค้นให้ได้ เดี๋ยวถ้าล้างแค้นเสร็จก็ไปเอาไอ้วอต่อ อูด ถ้า ถ้าโซนฟรีสไตล์ที่ดีผมเออหัวแตก ผมว่า เขาน่าจะแบบ น่าจะอุยเจอแล้วข้างบนโอ้ my god นะ เขาน่าจะเอาให้เอาไอวอลเข้าไปได้เลยนะ แบบไอวอลไม่จำกัดอะไรแบบเนี้ย เพราะว่า คนที่มาเล่นในนี้เขาก็ เจอคนนี้ เขาเขาก็ชอบใช้ไอวอลกัน โหโดดลงมาอย่างนี้โหตายแน่ รู้ชะตากรรมโอ้โห ไม่ไหวแล้ววิ่งก่อน เข้าบ้าน สเต็ปจุกอยากถือปืน กระโดดไป อ้าว อะไรวะ อยู่ไหนกัน โอ้ย เอาเฮ้ย แล้วไปตั้งไอ้ว่าอะไรข้างบนน่ะนะ วิ่งก่อนวิ่ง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  ออกมาตั้งหลักแป๊บ เหมือนจะเห็น โอ้ย มุมมันเล็กไป ออกมาดิ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อืมหัวแตก วิ่งเข้าไปโดนกระสุนเองช่วยไม่ได้ เขาหายไปไหนกันหมดอะนะ เราต้องดูขวาไปด้วยเผื่อมีคน โซนนี้ห้องคนน้อยมาก เดี๋ยวซุ่มก่อน เจอละระยะไกล ระยะ ระยะถนัดด้วยเมื่อกี้ อืมหัวแตกยืนกิกแป๊บ เจนรอ เอ๊ะคิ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  เอ้ย ทุกคนไปรับกันมายังท่าฟรีนะ หัวแตกโอ้โห อ้าวตั้งไว้ว่าไม่ติดเมื่อกี้ เดี๋ยวไปรับท่าฟรีท่านี้มายังแป๊บนึง เดี๋ยวไปหาที่คนน้อยๆก่อน น่าจะรับกันมาแล้วนะ ตรงนี้แหละ ท่านี้ บุจำบุบุจำบุจำบุโอ้ ควักปืน ผมชอบเวลาผมใช้แล้วคนเดินมาปุ๊บ เนี่ย เนี่ยพอคนเดินมาแล้วก็เด้งไปแล้วก็ปุ่มได้เลยแล้วมันยิงมันจะแบบยังยิงอ่ะแบบ อย่ายังไงยัง อ่ะเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ต้องรอถึงจังหวะก่อน น่าจะมีคนตรงกลาง โล่งโจ้งเลย วิเจอแล้วข้างหลัง แอบมาข้างหลังรถแจ๊ะจ๋า จ๋าโอ้ยตั้งไอ้ว่าแป๊บ หลบกัน ลุยเลยแล้วกัน วายวาย อิงก็ไม่โดนอ่ะหายไปไหนแล้ว อิงก็ไม่ ยิงก็ไม่โดน วิ่งดิครับหนีก่อนตั้งหลักแป๊บ หายไปไหนวะ เจอละ เจออีกแล้ว ออกมาดิ ตุ่ม โอ้มันตั้งทันมากวิ่งดิ วิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อน หลบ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 เสียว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 มาก ตอนนี้เราต้องตั้งหลักก่อน ดูดูไปครับลุยต่อ หวังว่าจะอยู่ที่เดิม ไม่อยู่แล้วอะ แต่เหมือนจะเจอ เจอละเจอละ อืมอืม บอกเลยว่า ไปครับ กระโดดไปผมจะตายหรือเปล่าวะ น่าจะแอบอยู่หลังสีฟ้า ไม่ใช่ เจอละเจอละ เจอแล้วเมื่อกี้เห็นขาแวบๆ อ้าว โอ้โหโดนหลอก ผมไม่ชอบเล่นแบบนี้อุ้ยเจอคน บุ้ม ฮะ แม่งโกหก โกหกกันชัด เออเอาคืนล้างแค้นล้างแค้นออกมาดิ เอ้ย ยิงแบบดิจิตอล เอ๊ะเอาตัวไปก่อน เดี๋ยวว่าจะต้องไปเปลี่ยนโซนดีกว่า หรือว่าเจอกันแค่นี้ก็ดีนะ อ้าว ดีเซอร์ตายกลางอากาศ โอ้ my อ้าว มีคนเข้ามาเพิ่มอย่างนี้ก็ดีสิ ดีสิ อย่างนี้ก็ดีสิจ้า อ้างเอาเฮ้ย โอ้อย่าลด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 อย่า ดีก็ดีก็ โอ้โห มันอยู่ด้วยกันหรือเปล่าวะทำไมมันลุมลุมวะ เหมือนมันจะลุมเราหรือเปล่า ต้องไปแก้แค้นนั่นเราแพ้มันทุกทีไม่ได้นะ แต่ก็น่าจะเห็นความพัฒนาของผมแล้วนะ ว่าเก่งขึ้นหรือว่าแย่ ลง ยังไงหัวแตก อยู่นิ่งยืนโอ้ยไม่ใช่โห ทำไมไม่ยืนนิ่งวะ ทำไมไม่ยืนนิ่ง เนี่ยแหละ จะขยับไป ไหน โอ้โหแตกเลย อุ้ย เมื่อกี้เรียนใครติดวะ เฮ้ยเฮ้ย ใครมันยิง เจอแล้วอู้โหเสียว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  เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วออกมาออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วเหรอ ออกมาแล้วเหรอ จ๋า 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 ตัวเขาแตกเลย โอ้ยนี่คิดว่าเป็นโอ้มันยืนหลอกนี่ มันยืนหลอกอะครับโอ้ ยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่งเคยรู้ เอาตายแล้ว ออกมาดินี่ชอบเล่นแต่ตรงกลางว่ะเบื่อว่ะ เออ อุ๊ยเกือบเกือบ อืม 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 เอาเฮ้ยเฮ้ย ข้างหลังมาเต็มเลย โอ้ไม่นะ แกก็ยืนตรงกลางทำไมอะครับ ยืนตรงกลางอย่างนี้เราก็ต้องยิงเลยไหม หาย เอายืนยืนนิ่ง ยืน ยืนนิ่งอีกแล้วเหรอ นิวตี้ ใครวะ อะ ก็โอเคครับถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายคลิปนี้ไม่มีคลิปลงไปแล้วบ๊ายบาย เจอกัน